เครื่องผูกพันจิตห้าอย่างพิขุทั้งหลายพิขุรูปใดรูปหนึ่งไม่ละตะปูตรึงใจห้าประการไม่ถอนเครื่องผูกพันใจห้าประการพิขุนั้นหนอจักถึงความเจริญงอกงามไพบู์ในธรรมวินัยนี้ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ตะปูตรึงใจห้าประการอันเธอ,อยังละไม่ได้เป็นอย่างไรพิขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้สงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระศาสดาภิกุทั้งหลายจิตของภิกขุที่สงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระศาสดานั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทําติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของพิขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่หนึ่งที่พิกขุนั้นยังละไม่ได้แล้วพิขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งพิขุสงสยัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระธรรมพิขุทั้งหลาย จิตของพิขุที่สงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระธรรมนั้นย่อมไม่น้อมไป ern, เพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นข้อที่จิตของพิขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่สองที่พิขุนั้นยังละไม่ได้แล้วพิขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งพิขุสงสัยเครือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระสงฆ์พิขุทั้งหลายจิตคองพิขุที่สงสัยเครือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระสงฆ์นั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองเนือง er เพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นข้อที่จิตของพิขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่สามที่พิขุนั้นยังละไม่ได้แล้วพิขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งพิขุสงสัย เครือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อ sì, ไม่เลื่อ hint, มใสในสิกขาพิขุทั้งหลายจิตของพิขุที่สงสัยเครือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในสิกขานั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทําติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นข้อที่จิตของพิขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่สี่ที่พิกุนั้นยังละไม่ได้แล้วพิกุทั้งหลายอีกประการหนึ่งพิกุเป็นผู้โกรธเคืองไม่พอใจมีจิตอันโทสะกระทบกระทั่งมีใจดุดตะปูในเพื่อนพรมจันทร์ทั้งหลายพิกุทั้งหลาย จิตของพิกุที่โกรธเคืองไม่พอใจมีจิตอันโทสะกระทบกระทั่งมีใจดุดตะป,ปูในเพื่อนโหมจันทร์ทั้งหลายนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทําติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นข้ Kh อที่จิตของพิกุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทําติดต่อ เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่หที่พิกขุนั้นยังละไม่ได้แล้วตะปูตรึงใจหประการเหล่านี้ชื่อว่าอันภิขุนั้นยังละไม่ได้แล้วเครื่องผูกพันใจห้าประการอันภิกขุนั้นยังถอนไม่ได้เป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ Onion. ไม่ปราศจากความรัก huh ไม่ปราศจากความระหายไม่ปราศจากความเร่าร้อนไม่ปราศจากความทะเยอทยานอยากในกามพิขุท <Tür> ั้งหลายจิตของพิขุผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดไม่ปราศจากความพอใจไม่ปราศจากความรักไม่ปราศจากความระหายไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความทะเยอทะยานอยากในกามย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นข้อที่จิตของพิขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่หนึ่ง ที่พิกุนั้นยังถอนไม่ได้แล้วพิกุทั้งหลายอีกประการหนึ่งพิกุเป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดไม่ปราศจากความพอใจไม่ปราศจากความรักไม่ปราศจากความระหายไม่ปราศจากความเร่าร้อนไม่ปราศจากความเทเยอทะยานอยากในกายพิกุทั้งหลายจิตของพิกุผู้ไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจไม่ปราศจากความรักไม่ปราศจากความระหายไม่ปราศจากความเร่าร้อนไม่ปราศจากความทะเยอทะยานอยากในกายนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นข้อที่จิตของพิกุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทํำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่สองที่พิกขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้วพิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งพิคุเป็นผู้ไม่ปราศจากความกํำหนัดไม่ปราศจากความพอใจไม่ปราศจากความรักไม่ปราศจากความระหายไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความเทยทยานอยากในรูปภิคุทั้งหลายจิตของพิคุผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดไม่ปราศจากความพอใจไม่ปราศจากความรักไม่ปราศจากความระหายไม่ปราศจากความเร่าร้อนไม่ปราศจากความเทยทยานอยากในรูปนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนือง เพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นข้อที่จิตของพิขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่สามที่พิขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้วพิขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งพิขุบริโภคอิ่มพอความประสงค์แล้ว ประกอบความสุขในการนอนความสุขในการเอนความสุขในความหลับอยู่พิกขุทั้งหลายจิตของภิกขุผู้บริโภคอิ่มพอความประสงค์แล้วประกอบความสุขในการนอนความสุขในการเอนความสุขในความหลับอยู่นั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของพิขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทําติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่สี่ที่พิขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้วพิขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งพิขุจากประพฤติพรหมจรรย์เพื่อปรารถนาเทพนิกายอันใดอันหนึ่งว่าเราจะได้เป็นเทพ,พเจ้า หรือเทพองค์ใดองค์หนึ่งด้วยศีลอันนี้ด้วยข้อวัดอันนี้ด้วยตบะอันนี้หรือด้วยพรหมจรรย์อันนี้พิขุทั้งหลายจิตของพิขุผู้จักประพฤติพรหมจรรย์เพื่อปรารถนาเทพนิกายอันใดอันหนึ่งว่าเราจักได้เป็นเทพเจ้าหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่งด้วยศีลอันนี้ด้วยข้อวัดอันนี้ด้วยตบะอันนี้หรือด้วยพรหมจรรย์อันนี้นั้น ย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นข้อที่จิตของภิขุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่ห้าที่พิกขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้ว เครื่องผูกพันใจห้าประการเหล่านี้ชื่อว่าอันพิกขุนั้นยังถอนไม่ได้แล้วพิขุทั้งหลายพิขุรูปใดรูปหนึ่งไม่ละตะปูตรึงใจห้าประการเหล่านี้ไม่ถอนเครื่องผูกพันใจห้าประการเหล่านี้พิขุนั้นหนอจักถึงความเจริญงอกงามภไยบู์ในธรรมวินัยนี้ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้